เอามีดออกมามีดทหารอ่ะ
มีทหารนะนะโอ้
เออเอามากรีดโอ้ยดูเท่กรีดอ้าม
โอ้ยเดือดจังวะ
เออแล้วก็แล้วก็ปลุกระดมกันร้องเพลงคึกคืนเออทำให้โรงแรมเนี้ยสูญเสียนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปปี
อ่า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  สวัสดีครับผม GOLF GN นะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องชายของผมเอง
ผม IGOTIT Travel นะฮะ
อ่า IGOTIT Travel นะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการ
ท่องเที่ยวโดยเฉพาะเนี่ย
อ่าซึ่งช่องของผมนะครับก็มีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่บ้างแล้วก็มีการสอนเกี่ยวกับการใช้สื่อมัลติมีเดียหรือว่าตัดต่อวิดีโอเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้เชิญน้องผมมาพูดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเรื่องเนาะ
ต้องบอกก่อนนี้ว่าผมเนี่ยเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อ่า
อ่า ก็เลยได้มีโอกาสนะ
อืม
เรามาสัมภาษณ์มาคุยกันมาแชร์ประสบการณ์กันนั่นเอง
อ่า ใช่ไหนก็เป็นคนที่ชอบเที่ยวแล้วก็ทำเรื่องล่าสุดเนี่ยเห็นทำทัวร์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปที่ไหนมานะครับ
อืม ไปกาญจนบุรีครับผมอืม
อ่าไปกาญจนบุรีซึ่งผมดูคลิปของก๊อตแล้วครับว่าเอ่อไปเที่ยวกาญจนบุรีแบบถ่ายสวยมากเลยนะฮะ
อืมวิวสวยจริง
ซึ่งวันนี้ผมก็มีคำถามสำหรับคำถามแรกเลยนะครับก็คืออยากจะถามก๊อตว่า ทำไมคนเราต้องเที่ยวกันนะครับ
ๆทำไมคนต้องเที่ยวล่ะฮะ เอางี้เวลาพี่ก๊อฟเนี่ยทำงานเหนื่อยอย่างเงี้ยก็จะคิดถึงตอนทั้งเรียนทั้งทำงานนะนะ
ใช่ อืม
เราอยากมีวิธียังไงในการผ่อนคลาย
อืมวิธี
นะการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เป็นการที่ตอบโจทย์อย่างหนึ่งใช่ไหม
อ่าคนชอบเที่ยวกันเพราะไปผ่อนคลาย
ใช่ ใช่ไปผ่อนคลายอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไปเที่ยวเนี่ย
อืม
ถ้าไม่นับก็พวกที่ไปเที่ยวคนเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
ก็จะไปกับครอบครัวอ่า
ใช่ใช่
ไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็ช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ได้อะไรเงี้ยเวลาแบบเราเหงาเฮ้ยเพื่อนเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปงั้นจะไปยังไงให้เพื่อนเดี๋ยวไปบ้านนะมันก็มันไม่มีอะไรมันเบื่อๆใช่ไหมเออเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวไปเที่ยวกันอะไรก็นัดทริปจัดทริป
อ่า แปลกๆใช่ไหมอ่า อ่าอ่า
เนี่ยมันก็เชื่อมความสัมพันธ์ได้ระดับหนึ่งแล้วก็ยังมีกิจกรรมสนุกสนานต่างๆที่แบบเปิดโลกแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆอย่างนี้ไง
อ่า อ่า
คนเลยเลือกที่จะว่าใช้โอกาสหยุดแบบออกไปเที่ยวมากกว่า
อืม
มากกว่าอยู่บ้านเฉย
ถ้าชวนเพื่อนมาบ้านก็แบบเอ๊ะทำอะไรกันเองถ้าเป็นวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็แบบเล่นเกม
ๆใช่ อ่าใช่ใช่
กันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าออกไปเที่ยวเนี่ยเหมือนแบบมีประสบการณ์ร่วมกันมี
อืม
สนิทกันมากขึ้นนั่นเองครับในมุมมองของก๊อตนะครับคิดว่าการท่องเที่ยวแบบไหนเนี่ยมันคุ้มค่าที่สุด
ครับผม การท่องเที่ยวแบบไหนคุ้มค่าที่สุดเหรอครับ
อ่า
สำหรับผมเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคนเราเนี่ยมองมองการท่องเที่ยวให้คุ้มค่าแตกต่างกันออกไป
อืมอืม
บางคนเนี่ยเขายอมที่จะจ่ายแพงเพื่อให้ตัวเองได้ประสบการณ์
อ่า
ได้ adventure
อ่าอ่า
ได้อะไรค้นพบอะไรใหม่ๆเนี่ย
อ่า
มากกว่าหรือไม่ไอ้กลุ่มพวกหนึ่งยอมจ่ายถูกๆเพื่อไปแบบ mass tourist อะแบบ
อ่าเพื่อ
ว่า
mass tourist นี่เป็นไงฮะ
ทุกคนคนเป็นสถานที่ที่แบบนิยมอะ
อ่าอ่าอ่า
ไปเพื่อแออัดเพื่อเบียดกันนะมีความสุข
อ๋อแบบอย่างแบบรูปที่แบบมีคนไปเยอะๆแบบถ่ายรูปลงไอจีอะไรพวกเนี้ยนะอ่าอ่า
ใช่แบบเป็น over tourism เลยอ่ะก็คือแบบว่าหัวเป็นลูกปิงปองเบียดเบียดกัน
อ่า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 
เออก็คืออย่างเงี้ยมีความสุข
อืม
เออนี่คือคือความคุ้มค่าของเขายอมจ่ายถูกยอมจ่ายแพงก็แล้วแต่นะ
อืมอืม
แต่ว่ารู้สึกว่าคุ้มค่ามากในการที่ว่าไปเบียดกันไปเสียดสีอะไรอย่างเงี้ย
อืมเจอผู้คนเยอะๆอะไรเงี้ยนะ
เออรู้สึกว่าเออ happy ว่ะตรงนี้มันคึกคืน
อืมอืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมองว่า เฮ้ยคนเยอะไม่อยากไปว่ะ คนน้อยๆเนี่ยแหละเราจะได้เห็นธรรมชาติจะได้เห็นอ่าสิ่งที่เราควรจะได้เห็นมากกว่า
อืม อืม
ฝูงคนอะไรเงี้ยเออผู้คนกลุ่มคน
อ่าก็คืออยู่ในเมืองอ่ะเจอผู้คนมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ก็อยากออก
แล้วอยากแบบไปผ่อนคลายเจอธรรมชาติเจอสัตว์ป่าเจอนกเจออะไรอย่างงี้บ้างใช่ไหมฮะ
อืม เขาเขาจะมองความคุ้มค่าตรงเนี้ยแตกต่างกันแต่ถ้าในมุมมองของผมเนี่ยนะผมชอบว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบส่วนตัวอะไรเงี้ยจะจะชอบมากกว่า
อืม อืม อืมอืม
เพราะว่าถ้าเป็น mass tourism รู้สึกอึดอัดมากเป็นคนเยอะๆอย่างเงี้ยรู้สึกอึดอัด
อืมเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยชอบคนเยอะนั่นเองนะครับอ่าซึ่งหลายคนก็แล้วแต่สไตล์เนาะแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คน
อืม ใช่เวลาไปเที่ยว ใช่ถ้าพูดถึงความคุ้มก็คือแล้วแต่บุคคลนะบางคนยอมจ่ายคอนเสิร์ต
อ่า อืม
บัตรแบบหลายพันหลายหมื่นนะเพื่อแบบไปดูคนเยอะๆก็ยอมแย่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าห้าหกพันหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ย อ่าอ่าอ่า
กับกลุ่มพวกหนึ่งแบบยอมจ่ายหกพันไปซื้อ อ่าทริปทัวร์แบบว่าที่ไปแบบ
ครับเขาเรียกอ่าอ่าอ่า
private อะไรเงี้ยอ่า
อืม
ความคุ้มค่ามันก็แตกต่างกันออกไป
เมื่อกี้พูดถึงการซื้อซื้อซื้อตั๋วซื้อท่องเที่ยวเนาะก็เลยอยากรู้ว่าระหว่างที่แบบเที่ยวเอง
อ่า อืมเที่ยวเอง
กับซื้อทัวร์เที่ยวซื้อแบบเขามีไกด์มีอะไรเที่ยวอย่างเงี้ยเออคิดว่าอันไหน
อ่า เป็นกลุ่มกลุ่มทริปทริปทัวร์อย่างงี้
อ่าทริปทัวร์อะไรเงี้ยอันไหนดีกว่าคิดว่า
ซึ่งไอ้คำถามนี้นะต้องบอกก่อนว่าในวิชาเรียนเนี่ย
อืม อ่า
เขาก็เขาก็ก็พูดถึงนะว่าเฮ้ยเขาก็ถามว่า
อ่า
ทำไมไอ้สมัยเนี้ยก็ยังมีคนซื้อทัวร์เที่ยวอยู่เหรอ
อ่าอ่า
ใช่ไหมอ่านี่เป็นคำถามที่ว่า
อ๋อไม่ไม่ได้มีผมคิดคนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคำถามที่ว่า
อ่า
เขาเรียกว่ายังไง ใครก็อยากรู้อะผมว่าใครก็อยากรู้ว่าทำไมต้องซื้อทัวร์
อ่า ซื้อ เออ
แล้วไม่ซื้อทัวร์แตกต่างกันยังไง
เออ
ต้องบอกงี้ว่าคนเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสมัยเป็น gen generation
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมอย่างรุ่นผมนี่ก็เป็นอัพไปเป็น Gen Z ละ
อ่า
อ่าเป็น Gen Z ละ
อ่า
คือมันต้องเริ่มจากยุค Baby Boomer เลยแล้วก็มา
เอา
X มา
อ่า
Y แล้วก็มารุ่นผมแล้วก็ไป Alpha ใช่ไหม
อ่าอ่า
ถ้าจะมองว่าเป็นยุคๆอย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัด
ว่า
ว่าการท่องเที่ยวแบบทัวร์กับแบบเดี่ยวจะเป็นยังไง ถ้าแบบผมแบบพี่อ่ะก็คือเวลาเที่ยวแบบเดี่ยวเนี่ยมันจะดูแบบเฮ้ยสนุกว่ะ
อืม อืม อ่า
ดูเป็นตัวของตัวเองเออเรา
ดูอ่าใช่ค้นหาตัวตนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปหาที่แปลกใหม่โดยที่แบบไม่ต้องรอใครไม่ต้องพึ่งใครแต่ถ้าเรามองย้อนกลับกันเป็นรุ่นพ่อแม่เรารุ่นปู่ย่าตายายเรา
อ่าอ่าใช่ เออใช่จะชอบขนกันไปทั้งครอบครัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ไหม เออแล้ว ถ้าไปกับเพื่อนอ่ะก็คือว่าต้องบอกว่าเพื่อนบางคนก็ไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็มีจากกันไปบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้อ่า
อืม อ่าอ่าอ่า
ไม่ว่าจะโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าจะด้วยครอบครัวอะไรเงี้ยที่ต้องแยกกันแยกย้ายไปอยู่ตามภูมิลำเนาตัวเองอะไรเงี้ยยุค
อ่า
Baby Boomer เนี่ยยุคสมัยเนี้ยก็คือพวกคนแก่อย่างที่เข้าใจกันว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ยุค
อืม สูงผู้สูงอายุอ่าใช่
ของผู้สูงอายุอ่าเต็มตัวใช่ไหม
อ่า
ผู้สูงอายุเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ย
เป็นยังไงฮะ
เวลาไปเที่ยวเราลองคิดถึงว่าปู่ย่าตายายเราไปเที่ยว
อ่า
เราวัยรุ่นอ่ะเราเดินโอ้โหสามสี่เก้าคนแก่เพิ่งจะแบบอิอิอิเออลองคิดดู
สับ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 
คือ การบริการแต่ก็แตกต่างกันออกไปไงเราจะดูแลผู้ใหญ่เราเราแบบมองว่าเฮ้ยข้างหน้าเนี่ย
อืม
จะพลาดโอกาสละต้องไปดูพระอาทิตย์ตกละแต่คนแก่แบบ
อืม
อืมหลานเอ้ยปู่พยายามอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบโอ้โหมันหงุดหงิดว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
<chuckles> อืม ๆ ๆจริง
การที่เรามีทัวร์เนี่ยมีไกด์มีผู้ประสานงานมาคอยช่วยดูแลตรงเนี้ย
อา
ก็จะช่วยดูแลเขาเรียกว่าจะช่วยให้เหมือนสะดวกสบายยิ่งขึ้นกับการท่องเที่ยวกับกลุ่มคน
สูงอายุ
ของสูงอายุอ่าใช่ไหมล่ะเพราะว่าให้เรามาดูแลคนแก่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ถนัดของเราใช่ไหมล่ะแต่ถ้าถ้าให้ไกด์มาบริการเนี่ย
อา ใช่ๆ อา อ๋อ อือ ๆ ๆ
ใช่ไหมเหมือนเราซื้อคนมาบริการผู้ใหญ่
อา
ปู่ย่าตายายของเรารู้สึกมากกว่าตรงเนี้ยเนี่ยซึ่งสมมติว่าเราไปเที่ยวกันในรถอะ
อาตรงนี้ อา
แล้วในรถบรรยากาศเงียบไม่มีก็คุยกันเรื่องธุรกิจอ่ะคุยอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็คนแก่ก็คือไม่อยาก
อาใช่ อา ไม่อยากรู้อยาก
ไม่อยากได้รู้เรื่องอะไรแล้วอยากพักผ่อนเออแต่ว่าถ้าไปกับทัวร์
อยากพักผ่อนแล้วอาอา อืม
ไกด์ก็คือขึ้นบรรยายพูด entertain สนุกสนานให้ความรู้บรรยายต่างๆอ่าใช่ใช่
อาๆ ๆเกี่ยวกับสถานที่นี้มีอะไรข้างทางคืออะไร อะไรงี้ใช่ไหม
บางคนไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงรุ่นคนแก่ก็ได้รุ่นเราๆเนี่ยก็บางทีก็ยังไม่รู้นะว่าไปเที่ยวเนี่ยนี่คือสร้างทำไมสร้างเพราะอะไรไปถึงก็ถ่ายรูปแชะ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 กลับ
อา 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 ว่า อา อา
อ่ายังไม่รู้เลยว่าที่นี่สร้างขึ้นเพื่ออะไร
ใช่ อา
ใครเป็นคนสร้างและสร้างทำไมแล้วปัจจุบันเนี่ย
อืม
เก็บไว้ทำไมเอออะไรอย่างเงี้ยก็ดูเอ้ยมันสวยดีว่ะถ่ายรูปอ่ะกลับละ
อืม อาๆอา อา
เออแต่ถ้าเรามีไกด์เข้าไปบรรยายในทริปแต่ละทริปเนี่ย
อืม
มันก็จะดูมีละเอียดดูมีอะไรทริปดูให้ความรู้แล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลิน
อา อา
อย่างนี้อ่า
ผมเนี่ยเคยไปเที่ยวเชียงใหม่
อือฮึ
พอไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วเนี่ย ทีนี้เจอที่พักแห่งหนึ่งเนี่ย มีแต่ฝรั่งอย่างเดียวเลย
มีแต่ฝรั่ง
แบบ เออ มีแต่แบบนักท่องเที่ยวฝรั่ง แล้วก็บางที่ก็ไม่ ไม่ได้รับคนไทย ไม่ได้รับแบบนักท่องเที่ยวคนไทย หรือว่าอะไรเงี้ย
เขาเขาประกาศเลยไหมว่าไม่รับคนไทย
อืม
หรือว่าไม่นิยมรับอย่างนี้
ไม่นิยมมากกว่า แต่ถาม ผมก็ไปคุยนะ ถามว่าแบบ เออ รับคนไทยไหม ก็รับ แต่ว่าเขาบอกว่ากลุ่มลูกค้าที่แบบ ที่เจาะจง หรือว่าที่ทำการตลาดออกไปส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเกี่ยวกับฝรั่งมากกว่า
อืมอืม
สังเกตได้ก็เดินจากเข้าไปก็จะมีแต่
อืม
ส ภาษาอังกฤษ
อืมอืม
อะไรเงี้ย แบบน้อยที่จะเจอคนไทยเข้าไปในเที่ยว หรือมาพักสถานที่ของเขาเนี่ย
ก็คือต้องบอกงี้ก่อนว่าโอกาสการใช้จับจ่ายใช้สอยของฝรั่งเนี่ย
อา
มากกว่าคนไทยอย่างแน่นอน
อา ใช่ ด้วยค่าเงินใช่ไหม
เวลาเขามาเที่ยวเนี่ยใช่ด้วยค่าเงินของเขาเขาจะรู้สึกว่าถูกแต่สำหรับเราจะรู้สึกว่าแพง
อา อา
ในแต่ละอย่างเพราะฉะนั้นอ่าโรงแรมที่ที่พูดถึงเนี่ยเขาอาจจะโฟกัสเรื่องการตลาดที่แบบว่า
อืม
ทำน้อยแต่ได้เงินเยอะ
อา
ไม่ต้องการคนเยอะแต่ได้แต่ต้องการแต่ได้กำไรที่สูง
แต่ได้ตังค์ อา
เข้าใจไหมไม่ต้องการ mass อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกว่า
ๆ ๆใช่ ๆ อืม
หลายกลุ่มที่ต้องการความเงียบสงบความ private
อา
อ่าเขาก็จะเลยการตีตลาดของโรงแรมนั้นอาจจะไปตีที่เมืองนู้น
ใช่ อืม
นะส่งทัวร์ส่งเอเจนซี่ส่งส่งตัวแทนขายไปประเทศนั้นนั้นนั้นอ่าเพื่อเพื่อโปรโมทว่าประเทศไทยนะ
ไปพัฒนาอา มีตรงนี้
รองรับคุณนะ service คุณนะอะไรอย่างงี้ก็ส่งนักท่องเที่ยวมาอะไรอย่างงี้เราพร้อมรองรับ
อา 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 อืม
อ่าแต่ก็มีหลายเคสนะ อย่างเช่นที่เขาแบนๆก็มีนะในเชียงใหม่หรือว่าในหลายที่ก็แบนโรงแรมนะพูดถึงโรงแรมก่อนก็อย่างเช่นเขาไปขายทัวร์ให้กับประเทศประเทศหนึ่ง
อา อืม อืม
ที่อ่าคนประเทศเนี้ยจะนิยมเที่ยวหลังเกษียณ
อา
อ่าแต่คนประเทศเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเป็นทหาร
เที่ยว โอ้ อ๋อ เป็นทหารมา
อ่าพอทหารเกษียณแล้วเขาก็มีเงินใช่ไหม
ใช่ ๆ
ประจำการตั้งนานมีเงินเก็บอยากเที่ยวพอเที่ยวปุ๊บการตลาดของไทยไปทำตลาดเขาเขาก็เห็นว่ามีโปรโมทใช่ไหมเขาก็ไป
อืม
พอไปปุ๊บปรากฏว่าด้วยความเป็นทหารเนี่ยเขาก็ชอบส่งเสียงโวยวายร้องเพลงชาติตัวเองปลุกระดม
เออๆๆ เออ จริง
อ่าแล้วก็แบบบางอารมณ์แบบเมาเหล้าหรือว่าเมาอะไรเงี้ยก็ไปกรีดหมอนกรีดม่านอันนี้นี่ข่าวจริงๆก็คือเอามีดออกมามีดทหารอ่ะเออเอามากรีดโอ้ยดูเท่กรีดอ้า
ไปดู อา <laughs> มีทหารอะนะโอ้ โอ้ยเดือดจังวะ
ม เออแล้วก็แล้วก็ปลุกระดมกันร้องเพลงคึกคืนเออทำให้โรงแรมเนี้ยสูญเสียนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอื่นๆเพราะเขารู้สึกว่าไม่ไม่มีความปลอดภัยสำหรับเขาอ่ะ
อาๆ ๆ ๆ อา
เอ่อถือมีดออกมาลงกลางโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วยิ่งเมาอยู่ทำท่ามึนเมาอย่างเงี้ยใครก็ระหวาดระแวงใช่ไหมแต่ถ้าคนประเทศเขารู้สึกว่าเท่
เออ อืม อือ ๆ ๆๆ อาๆ
การมีกล้ามใหญ่ควักมีดโอ้โหเท่มากอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ๆ โอ
ทำให้เขารู้สึกว่าเริ่มหลังๆเริ่มไม่ไหวแล้ว
้เดือดเว้ย อืม ๆ
เริ่มบอกว่าประเทศเนี้ยขอแบนละ
อืม
อืมอย่าส่งนักท่องเที่ยวประเทศนี้มาอีกอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วนะคนของคนไทยก็มีนะไปต่างประเทศแล้วก็
อืม อืม ไปต่างประเทศแล้วก็
แล้วก็ทำนิสัยคนไทยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบนเราไม่เอาอะไรเงี้ย
อาแต่ ไม่เอาไม่ได้เอานักท่องเที่ยวไทย
เออ
อา ก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ของเราก็มีแบบของคนจีนอะไรเงี้ยเข้ามาเราก็แบบว่าเฮ้ยคนจีนว่ะมาเที่ยวอีกแล้ว
อาๆเออ
สร้างความลำบากเสียงดังอะไรเงี้ยเออเราก็จะมองรวมๆเขาอะไรอย่างงี้
อาๆ ๆๆอืม
ประเทศเขาก็เหมือนกันถ้าเราไปทำอย่างเงี้ยเขาก็มองอย่างในข่าวที่ว่าคนไทยไปขึ้นรถบัสแล้วก็ไปว่าเขาว่าทำไมไม่จอดทำไมอะไรงี้งี้งี้เขาก็เหมารวมเลยว่าคนไทยเนี่ยแหละ
อาๆ อา ๆๆ เออ
มาแล้ววุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเออ
อา อา เออ ๆ ซึ่งเราอาจ คน ไปเที่ยวอาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมของ
ใช่ใช่
ของเขาขาดการศึกษาว่า จริง ๆ วัฒนธรรมของประเทศนั้น ๆ น่ะเป็นยังไง
อ่าอ่า
ก็เอา เอาตัวตนของตัวเองไปด้วย
ใช่ไม่ศึกษาประเทศนั้นเออผมก็แนะนำนะว่าไปเที่ยวประเทศไหนก็อยากให้ลองศึกษากฎระเบียบของประเทศเขาวัฒนธรรมเขาอย่างญี่ปุ่นเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยนะ อื ม ศึกษา
คนไทยชอบไปเออแล้วก็ผมคงแนะนำว่าให้ศึกษา
อา ใช่ ๆ
เดี๋ยวนี้ก็มีออนไลน์เยอะแยะนะก็อ่านแล้วก็ดูดูสื่อดูอะไรอ่ะเออ
เออเรื่องวัฒนธรรมเรื่องความคิดความ อา ๆ ของเขาเยอะอยู่นะ
ว่าว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงเวลาไป
อ
ครับอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะมาตอบคำถามนี้ว่าจะเพราะอะไรนะก็ตามที่พูดเลยว่าหลายอย่างหลายปัจจัย
ืม
แต่ถ้าโดยส่วนใหญ่ที่ผมมองก็จะมองว่าเขามีโอกาสใช้เงินมากกว่า
อืม อานั่นเองครับ
คนไทยนั่นเอง ก็เลยทำการตลาดข้ามไป
โอ้ ความรู้แน่นขนาดนี้นะครับ
อืม
ก็เลยอยากรู้ว่า สมมุติในฐานะที่ก๊อตเนี่ย
อืม
เรียนท่องเที่ยวเรียนการท่องเที่ยว
ครับผม
อยากจะแนะนำอะไร สมมุติมีเด็กรุ่นใหม่อยากเรียน
อ๋อเด็กรุ่นใหม่
เรียนแบบเฮ้ย เรียนการท่องเที่ยวบ้างเนี่ย ก๊อตอยากจะแนะนำอะไรน้อง ๆ เขาบ้างครับ
ส่วนตัวเลยผมคิดว่าคนที่อยากเรียนท่องเที่ยวเนี่ยกะแน่ว่าต้องได้เที่ยว
อา ใช่ ส่วนใหญ่ก็ชื่อมันท่องเที่ยวนี่
อ่าต้องได้เที่ยว เออต้องได้ออกไปเที่ยว
เฮ้ยได้เรียนเนี่ยเรียนจบมาได้เที่ยวแน่ ๆ อะไรเงี้ย
ได้ไปอะไรแน่ๆอะไรเงี้ยผมจะบอกว่าอย่าเพิ่งคิดตรงนั้น หยุดความคิดตรงนั้นไว้ก่อนเพราะว่าการท่องเที่ยวของคุณอาจจะเปลี่ยนไปเลย
อา
ถ้าคุณเข้ามาเรียนของการเข้ามาเรียนท่องเที่ยว
เขาเรียกว่าแนวคิดของการท่องเที่ยวจะ
อืมมุมมองที่คุณมองว่าเที่ยวเพื่อสนุกกับ
มุมมองอ๋อ อา
คุณมาเรียนท่องเที่ยวเนี่ยมันจะต่างกัน
อา
ตรงที่ว่า เรียนก็คือคุณไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวคุณเป็นรับบทเป็นนักผู้ท่องเที่ยวอ่ะเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะค
อ่า ใชุ่ใช่
ณจะทำอะไรก็
ครับ
ก็ได้แล้วแต่อะไรเงี้ยก็คือเอาขอความสุขขอประสบการณ์เข้าตัวแต่ถ้าคุณมาเรียนเนี่ย
อ่าอ่า อ่า อ่า
ถ้าคุณสมมติว่าคุณเป็นไกด์เนี่ยคุณก็ต้องดูแลเขา
อืม ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นต้องให้ข้อมูลเขา
อ่า มันเป็นงานที่ต้อง
ใช่มันเป็นงานที่ต้องบริการด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลเขาต้องให้ข้อมูล
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันอาจจะไม่มีความสุขเสมอไป
อ่าอาจจะไม่ได้
อ่า อาจจะไม่ได้เที่ยวขนาดนั้น
อ่าอ่าอ่า
ถ้าคุณทำงานจริงๆ แต่มันมีข้อแตกต่างตรงที่ว่าสายสายของมันนะสมมุติว่าเรียนจบเนี่ยคุณไปสอบเป็นมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์เนี่ยก็จะได้บัตร
อ่า อ่า อ่าบัตร
อนุญาตการเป็นไกด์ใช่ไหมการเป็นไกด์เนี่ยเขาจะผมจะขอบอกว่า
อ่า
มันจะมีทั้งอ่าคนไทยเนี่ยออกไปข้างนอกออกไปเที่ยวต่างประเทศ
อ่าใช่
อ่าเรียกเขาเรียก outbound ในศัพท์นะ
เอาบราวเอาบราวนะคือท่องเที่ยว
อ่าแล้ว คือคนไทยออกไปเที่ยวข้างนอกอ่ากับมี inbound ก็คือ
อ่าไทยออกข้างนอกเอาบราว อินบาว
คือนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในไทย
อ่า
เราก็ต้องเราแล้วแต่นะว่าเราจะเลือกว่าเราจะพาคนไทยออกไปหรือว่าเอารับคนต่างชาติเข้ามา
อ่า
ซึ่งถ้าถ้าเราชาวต่างชาติอะเราก็ควรที่จะแบบเก่งภาษาเก่งภาษาของเขาอันนี้ก็สำคัญนะก็คือว่าการถ้าจะเรียนท่องเที่ยวอะ
เก็บภาษาอ่าได้ภาษาด้วย ภาษาภาษาที่ต้องได้หลักๆนี่คืออะไรบ้างฮะ
ภาษา ภาษาภาษาสากลโลกอังกฤษแน่ๆอังกฤษแน่ๆอ่าลองผมแนะนำเป็นจีน
อันนี้อังกฤษแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมอ่า อังกฤษกับอ่าแต่จีนด้วย
อ่าภาษาจีนเพราะว่าเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย การท่องเที่ยวของประเทศไทยถ้าถ้ารับนักท่องเที่ยวเข้ามานะจีนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อจีนมันเที่ยวไทยอันดับหนึ่งเลยเหรอ
นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเข้ามาในไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
โอ้
ของประเทศไทยนะแล้วก็เป็นอินเดียอะไรเงี้ยรองลงมา
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ควรจะเก่งภาษา การเรียนท่องเที่ยวนะ
อ่า ใช่ใช่
ควรจะเป็นคนที่เก่งภาษานิดนึง
อืม
อ่าซึ่งถ้าที่ผมเจอกับตัวนะก็คือเพื่อนร่วมคลาสเนี่ยก็จะมาจากสายศิลป์ตอนเรียนมัธยมอ่ะ
อ่า สายเอกภาษาอะไรเงี้ยนะ
อ่าสายเอกภาษาอะไรมามามาบลาบลาก็มาเรียนก็ถ้าอยากเก่งๆก็
อืม
up up skill ตัวเอง
ครับอ่าพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยอ่าอ่า
อ่าโดยการเก่งภาษา ภาษาอังกฤษเนี่ยแน่นอนต้องเก่งอยู่แล้วอ่ะเออแล้วถ้า
อ่าต้องได้
ยุโรปเนี่ย ทัวร์ยุโรปนี่ก็กำลังมานะนักท่องเที่ยวชาวยุโรปเขามาแล้วเขาใช้สอยเยอะจริงนะ
อืม เออ เออ
เขาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็หาประสบการณ์ที่ว่าต้องการประสบการณ์นักท่องเที่ยวของชาวฝรั่งอย่างที่เราคุยกันอะ
อืมอืมอืม
ก็คือถ้าเราได้ภาษาของยุโรปเนี่ยก็จะก็จะดี
อื
อย่างหนึ่งอ่าในการเป็นการแนะนำสำหรับเด็กที่กำลังจะคิดว่าเฮ้ย
ม อยากจะ
ท่องเที่ยวบริการดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ต้องบอกว่าต้องรักบริการนิดนึงนะ
อ่า
บางทีเจอ
มันต้องเจออารมณ์ผู้คนด้วยเนาะ
เออเจออารมณ์ผู้คนร้อยร้อยพ่อพันแม่อะ
อ่าอ่า
เออมาถึงก็วิงเวียงอะไรก็มีอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำตัวเราให้เป็นแบบใจรักบริการอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่า แต่ถ้าถามว่าในหลักสูตรจริงๆแล้วเราก็ทั่วไปอ่ะ
เออ
จริงๆก็เรียนเกี่ยวกับการนำเที่ยวการท่องเที่ยวทั่วไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆเรียนจบไม่จำเป็นต้องเป็นไกด์นะ
ทำอย่างอื่นก็ได้
อ่าอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นอ่า
เปิดบริษัททัวร์ตัวเองอ่าอ่า
เรียนจบ อ่าถ้าถ้าพูดถึงมองมุมมองนักธุรกิจ
อ่า
ได้นะเปิดบริษัททัวร์แล้วเดี๋ยวนี้สมัยนี้จะบอกว่า ทัวร์เนี่ยไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วฮะไม่ต้องมีบริษัท
อา
เออ
เป็นเป็นแอปกันแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหมอาเท่าที่ผมเคยเห็นอะนะ
เป็นแอปในโทรศัพท์เออเป็นบาบาบาในในโลกอินเทอร์เน็ต
อา
แล้วถ้าอยากซื้อทัวร์อยากติดอยากเอารายละเอียดเนี่ยเจอกันที่ร้านกาแฟครับ
ฮะ
เออมาคุยกันที่ร้านกาแฟมา
จริงเหรอ
นั่งกันร้านกาแฟซื้อแก้วสตาร์บัค
อืมๆ
กาแฟกันคนละแก้วแล้วก็นั่งคุยดูรายการนำเที่ยวกันโน่นนี่ผมจะพาคุณไปอย่างนี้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 ตกลงดิวไหมอะไรอย่างงี้อ้าวผมดิวอะไรอย่างงี้
อา เออมัน มันคล้ายๆ Freelance อะไรอย่างงี้เลยไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีหน้างานนะฮะ
อาๆอาๆ
ไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วทำบริษัท
โอ
ทัวร์ไกด์เพราะว่า
้
สมัยก่อนต้องบอกว่าความนิยมบริษัทนำเที่ยวอะก็ต้องเป็นแบบร้านหรูๆเอ้ยเป็นบริษัทหรูๆอะไรเงี้ยดูแบบมีความมั่นคง
อืม อาใช่ๆมีออฟฟิศมีอะไรคอยรับแขกเข้ามา
ใช่ดูแบบน่าเชื่อถือเพราะว่าเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะไม่เห็นสินค้า
อาๆอืม
ไม่สามารถจับต้องได้ก่อนแบบขอลองนอนก่อนขอลองขึ้นเครื่องบินก่อนประทับใจไหมอะไรเงี้ยมันไม่มีนะ
อืม อืม อา อาๆ ใช่
มันต้องไปแล้วรู้ไม่จำเป็นต้องเป็นไกด์ไงที่ผมพูดว่าถ้าจบแล้วหรือว่าจะเป็นอ่า
อืมๆ
อย่างน้อยมันก็เป็นเกี่ยวกับบริการอะ
อาใช่อืมๆอย่างอื่นก็ได้
ทั่วไปเออ หรือว่าทำเกี่ยวกับการบินก็ได้นะบางคนก็มีนะ
อืม เป็นยังไงอะ
ที่เรียนจบแล้วไปทำการบินอะ
อืม
ใช่เพราะว่าอย่างหนึ่งเราเรียนท่องเที่ยวอ่ะคุณพัฒนาภาษาอย่างที่เราคุยกัน
อืมใช่
อ่าพัฒนาภาษาอ่าอย่างแอร์โฮสเตสเอ้ยอย่างเออใช่อย่างสจ๊วตอย่างอะไรพวกเนี้ยก็ต้องใช้ทักษะภาษาใช่ไหมล่ะอ่า
เป็นสจ๊วตอาๆ ใช้ภาษาใช่ๆ
หรือว่าจะไปเป็น ground ของสนามบิน
เป็นกอาๆ
อ่าเป็นพวก call center เป็นอะไรต่างๆนานาในสนามบินนี่ก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพราะอย่างน้อยคุณเรียนท่องเที่ยวเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าต้องทำ
ๆอา อา ต้องทำยังไงอาเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็กะมาเที่ยวในประเทศเรานั่นแหละอย่างงี้ใช่ไหม
ยังไงใน อ่าใช่ ต่างๆนานานะหลายอาชีพที่สามารถที่คุณจะไปได้ไม่จำเป็นต้อง
อืม อ๋อที่ที่สายนี้สามารถ support ได้อา
ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นมัคคุเทศก์หรือเป็นไกด์บางคนมองว่าเฮ้ยเรียนท่องเที่ยวไม่ไม่ไหวว่ะเป็นไกด์ให้มานั่งบรรยายอะไร
อ๋อ
ข้อมูลแบบ ข้อมูลแบบเป็นเล่มๆอะไรเงี้ยคนไม่ไหวว่ะอะไรเงี้ย
เออ ซึ่งเออผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะเรียนท่องเที่ยวมันต้องเป็นไกด์อย่างเดียวแน่เลยอะไรเงี้ยอ๋อมีมันแตกแขนงได้อีกนะทุกคน
ใช่ใช่ไหม ต้องเป็นไกด์แล้วผม ใช่มันแตกให้เราไปบริการอย่างอื่นได้
อา
หรือว่าถ้าเราเก่งเรื่องการบริหารคนเก่งกับการดูแล
อา
อ่าเกี่ยวกับการดีลเก่งการดีลสมมติเราสามารถเป็น skill พ่อค้าแม่ค้าเฮ้ยพี่ลดหน่อยโอ้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์หน่อยสิบเปอร์เซ็นต์ขอ
อืม ใช่ อาๆ
contact นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆๆ
ก็ทำงานเป็นประสานงานให้กับบริษัทนู่นนี่นี้หรือว่าบริษัทตัวเราอะไรเออ
อ๋อเขาเลยเป็นตัวประสานงานอา
โทรไปดีลว่าเฮ้ยพี่ผมเอานักท่องเที่ยวมาสามสิบคนหนึ่งทัวร์พี่ลดให้ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราเข้าใจเข้าใจปัจจัยของการท่องเที่ยวเข้าใจเม็ดเงินเข้าใจต่างๆนานาเนี่ย
อา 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 อา
เราสามารถต่อรองกับ
ต่ออาเขาเรียกการต่อรองอา
ธุรกิจพวกนี้ได้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูว่าเราเก่งทางไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ไปทางนั้น
อา แล้วก็เอาทักษะที่เรียนอย่างนี้ไปใช้ได้นะครับ
ใช่ใช่
ก็สำหรับน้องๆนะครับสำหรับ
ใช่การสำหรับน้องอ่ะมาเรียนท่องเที่ยวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นไกด์
คน อา อา
เออ
นี่เปิดมุมมองผมใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็
ไม่จำเป็นต้องเป็นไกด์ฮะ
คิดว่าน้องๆก็คงได้
อืม
ได้อะไรจากตรงนี้ใหม่ๆเหมือนกันนะ
ซึ่งคนที่เก่งภาษาเนี่ยนะ
อืมอืม
ถ้าถ้าไม่อยากไปเรียนอักษรมนุษย์อะไรต่างๆมนุษย์มนุษย์อิงมนุษย์จีนมนุษย์ญี่ปุ่นมนุษย์ยุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออต่างๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่า มนุษย์นี่คือมนุษย์ศาสตร์นะครับทุกคนไม่ใช่แบบไม่ใช่เออ
ใช่มนุษยศาสตร์สาขามนุษยศาสตร์อ่าพวกนั้นเขาก็จะเรียนแบบว่าเป็นเป็นนักเชิงวิชาการทางภาษานู่นนี่นั่นใช่ไหมเก่งภาษาแบบจริงๆแต่ของเราอะเน้นการสื่อความหมาย
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อืมเราเป็น
ของเราเก่งเพื่อสื่อ
เก่งเพื่อสื่อความหมาย
อ่าเราจะอธิบายยังไงให้เขาเข้าใจในในใจความสำคัญต่างๆนานา
เอาครับเราก็รู้กันไปแล้วนะครับว่าการที่น้องๆอยากจะเข้ามาเรียนการท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องรู้อะไรบ้างหรือว่ามันสามารถทำอะไรบ้างแตกแขนงไปทางอันไหนได้บ้างนะครับ
อืม ส่วนใหญ่จะอธิบายเป็นว่าจบแล้วได้อะไรมั่งจบแล้วไปทำอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่อธิบายว่าจะเยอะนิดนึง
อ่าอ่าใช่
ส่วนเส้นทางการเดินทางของน้องที่เข้ามาเรียนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าน้อง น้องวาดฝันอะไรไว้
อ๋อเขาเรียกว่าต้องมีมีเป้าหมายในการเรียนเนี่ยอยากจะไปทำอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไหม
ใช่ประมาณ อืม ซึ่งการท่องเที่ยวมันตอบโจทย์ตรงน้องหรือเปล่าอ่า
อืมก็
ถ้าถ้ามันตรงก็เรียนเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยทำเม็ดเงินให้กับประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อใช่
เป็นรายได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย
อ๋อใช่เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวใช่
อ่า ท่องเที่ยวใช่หลังจากเปลี่ยนจากอะไรอะอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่อะไรเงี้ยเออก็เปลี่ยนมาทำเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในปัจจุบันนี้
อ่า อ๋อฉะนั้นน้องๆที่คิดว่า
อืม
จะมาเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาประเทศชาติเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อ่าใช่ อืม
ก็แนะนำให้เข้ามาเรียนเอกการท่องเที่ยวได้
ใช่ใช่
อย่างนี้ดีกว่า
อืม
เนาะสำหรับใครถ้าชอบเนื้อหาในการพูดคุยของเรานะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะก็อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปตามก๊อตที่
IGOTIT Travel ข้างล่างนี้เลย
อ่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง
ปิงปิง
ลิงก์ไว้ให้นะครับ
ถ้าอยากอยากรู้เรื่องลึกๆเนี่ย
อ่า
เอ่อคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมมาตอบได้ใช่
อ่าคอมเมนต์มามาเดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้
อ่าแล้วก็ถ้าอยากเราได้ยินเราคุยกันอีก
อ่า
อ่าทำไงดีนะอยากได้ยินเราคุยกันอีก
ถามคำถามมาได้เลยก็ได้นะครับว่า
เดี๋ยวเราจะเอามาถ่ายให้ดูก็ได้เออถ้ามี
เรามาทำมาเป็นคอนเทนต์ตอบคำถามให้แล้วกันนะครับ
ใช่ถ้ามีถ้ามีคำถามที่ว่าเอ้ยอันเนี้ยน่าสนใจคำถามได้ดีอะไรเงี้ย
อ่า ถามดีคำถามดีเราจะทำคลิปมาตอบให้
เดี๋ยวเราจะ เอามาตอบเลย
อ่านั่นเองนะครับก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับทั้ง
เย้
เพจเอ่อทั้ง GOLF GN แล้วก็ I Got It
I got it travel
นั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนเที่ยวกันอย่างสนุกสนานและมีความสุขนะครับผมแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย